มีคำถามเยอะว่าการแต่งใบแขนงจะแต่งเลยดีไหมหรือว่าต้องแต่งตอนไหนนะครับเราดูตามความเหมาะสมเช่นอย่างสมมติว่าถ้าอย่างต้นเนี้ยพี่สมทองดูต้นนี้นะต้นเนี้ยแมลงมันเล่นกันหมดเลย
อืม
แล้วใบมันโล่งมาก แล้วตรงเนี้ยแสงมันส่องถึงข้างในอย่างเงี้ยแสงส่องถึง เราก็ให้เขาช่วยไปก่อน
อย่าเพิ่งไปตัดเนี่ยนะเนี่ย
อย่าไม่ต้องรีบแต่ง
ไม่ต้องไปตัด
แต่ถ้าใบข้างนอกเต็มเมื่อไหร่แล้วเราค่อยมาเคลียร์
โอ้
เพราะแสงมันส่องไม่ถึงละ
โอ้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 ใช่
นะครับเราประเมินเป็นต้นๆเอา เนี่ยอย่างเนี้ยถ้าแมลงมาเล่นเยอะเราเหมือนว่าเอาช่วยดึงน้ำดึงปุ๋ยขึ้นมาก่อนเพราะใบเนี่ยเวลามันคายน้ำมันก็จะดึงน้ำนะครับคายน้ำปุ๊บระบบรากมันถึงจะดึงขึ้นมาคราวนี้ถ้าข้างบนก็โกนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรดึงเลย
โกรนกันเยอะ
เพราะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยคือใบมันโล่งหน่อยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำใบหนึ่งให้เต็มแล้วค่อยมาเคลียร์ก็ได้
โกรนกันมา
นะครับอย่างเนี้ยให้เขาช่วยดึงก่อน
ครัวน้อยๆยังดีกว่าไม่มี
เนี่ย ให้เขาช่วยดึงมาก่อน
อีเนี่ยที่ตัดเตี้ยนอ่ะตัดตอนหมดลูกอ่ะหมดลูกเขาก็เปลี่ยนไปเลย
ครับ เนี่ย
ตอนนั้นใบมันเยอะนะ
ตัดไอ้นี่หมดเลยเนี่ย
ตอนนี้ใบไม่ค่อยมีแล้วปล่อยไว้ก่อน
อย่างชุดต้นเนี่ยชุดสองต้นเนี้ยที่ว่าใบโปร่งเลยเนี่ยครับ เนี่ยอันนี้คือใบโปร่งเลยเพราะนั้นแขนงเนี่ยเราก็จะไว้ก่อนนะครับจะต่างกับ บางส่วนที่สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์หมายความว่าข้างนอกมันเต็มเลย ใบเต็ม2ชั้น3ชั้นข้างในแขนงเนี่ยเขาก็จะไม่ไว้ละเขาก็จะรีบเคลียร์เพื่อให้มันดึงออกไปปลายใบให้ได้เต็มที่ นะครับ รอบนี้โดนแมลงหนักครับอันนี้ก็มีการแนะนำเรื่องยาแมลงไปแล้วนะครับ อันนี้ครับเทคนิคเล็กน้อยๆแต่ถ้าเราพอรู้เรามีความเข้าใจว่าใบนะครับเขาจะทำหน้าที่1คือสังเคราะห์แสง2คือคายน้ำนะครับแล้วก็รับธาตุอาหารเพราะฉะนั้นใบถ้าเขามีการคลายน้ำไปนะครับจะสังเกตว่าทำไมเวลาเข้าฝนหนักๆฝนตกต่อเนื่องใบมันคายน้ำไม่ได้ นะครับก็จะไม่มีการดูดน้ำขึ้นนะครับอันนี้เป็นกระบวนการของต้นทุเรียนเลยนะครับเพราะฉะนั้นทำไมฝนตกหนักๆหลายๆพื้นที่เขาถึงต้องใช้ตัวปุ๋ยน้ำช่วยเพราะว่าการดูดทางดินเนี่ยจะค่อนข้างน้อย นะครับเพราะว่า1คือใบไม่สามารถคายน้ำได้เลยก็ไม่สามารถดูดขึ้นไปได้ นะครับหลักการจะเหมือนระบบปั๊มน้ำเลยคือต้องมีออกแล้วก็ต้องมีถึงดึงน้ำเข้า อันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันครับสำหรับถ้าช่วงเข้าฝนหนักๆลงหนักๆเลยแล้วสังเกตว่าหลายๆสวนเนี่ยใบชุดจะใบเหลือง นะครับใบเหลืองใบแกลนต้นอั้นใบอั้นไม่ค่อยไปนะครับเราก็ส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำเป็นปุ๋ยน้ำสูตรรวมนะครับตรงนี้ สามารถโทรมาสอบถามได้เดี๋ยวแนะนำศูนย์ใกล้บ้านนะครับเพราะบางคนถามว่าขายอยู่ที่ไหนบ้างโอ้โหมันมีอยู่ทั่วประเทศและต่างประเทศครับ <laughs> ต้องดูว่าอยู่อำเภออะไรจังหวัดอะไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเช็คศูนย์ใกล้บ้านให้ว่ามีตัวไหนยังไงบ้างนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อใกล้บ้านได้เลยนะครับรวมถึงพวกกลุ่มยาแมลงต่างๆเราก็แนะนำให้ได้ครับ ว่ามีตัวไหนที่เหมาะสมโดนลักษณะยังไงบ้างก็สามารถที่จะถ่ายรูปส่งอย่างเงี้ยครับถ่ายรูปส่งมาเลยนะครับว่าเป็นลักษณะยังไงถ่ายหน้าใบหลังใบมาให้ดูนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะถ่ายยาตัวเดิมๆที่เราเคยใช้ฉีดว่ามันอยู่มันพอไหมนะครับอาจถ้าดีอยู่แล้วก็อาจจะสลับหรือเพิ่มรอบเท่านั้นเอง นะครับแต่ถ้าไม่อยู่เราก็จะแนะนำกันให้อีกทีนะครับส่งมาที่เบอร์อาจารย์อนุริศ 088-280-8528 ได้นะครับ กับเพจเกษตรตอง8แล้วก็ YouTube เกษตรตอง8ครับผม เนี่ยพี่สมทองสมมุติว่าอันเนี้ยใบมันโล่งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ใบมันโล่งหมดเลยปุ๊บอย่างเงี้ยเราไว้ได้ เนี่ยพวกนี้เราไว้ได้ คราวนี้ เพื่อให้เขาช่วยดึงน้ำช่วยสังเคราะห์แสงก่อน
เอาไว้แล้วมาตัดแล้ว
แล้วคราวนี้สังเกตว่าทำไมฝนลงหนักๆหลายๆส่วนเขาใบเหลืองหมดเลย
อืม
เพราะว่าอย่างนี้ครับพี่คือมันคายน้ำไม่ได้
อืม
มันก็ดูดน้ำไม่ได้ <laughs> ช่วงฝนลงหนักๆนะ
อ๋อ อ๋อ
มันไม่ร้อนอ่ะมันก็เรียกว่ามันก็จะ ฝนตกหนักๆตลอดเนี่ยเขาก็จะสังเคราะห์แสงไม่ได้ด้วย
ก็
นะครับ
มันได้แต่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะใช้พวกปุ๋ยน้ำมาช่วยประคองช่วงฝนลงหนักๆที่ว่าไม่สามารถกินทางดินได้เต็มที่ นะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับ
ใส่สีนะ